อฉัน ALLY เคยไปเที่ยวเกาะเต่านกเรือเาไฟไหมี่เลยหีกับมียกปปุ่มป่วนแค่ตายรื่สถานที่หน่าเที่ยวมาก Ich bin 两。<clear. S 2> <I S 1> <laughs>